ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเวลามันขึ้นมอไซค์มา มาฮอดบ้านพี่น้อยน่ะ มันสิต้องเบิ้ลเครื่อง มันเบิ้ลเฮ็ดหยัง ตลอดเลย บักอันนี้ล่ะ บักเดี่ยวนี่ล่ะ คิดอยากกินขนมจีน เดี๋ยวพี่น้อยไปเอาขนมจีนก่อนเด้อ ขนมจีนพี่น้อยจะอยู่ในนี่เด้นี่ อยู่ในตู้ไอ้ซาวน่า เบิ่งตู้ซาวน่าพี่น้อยเด้อพี่น้อง มีตั้งแต่สมบัติลูกสะใภ้ พี่น้อยเปิดไฟก่อน อันนี้คือตู้อบซาวน่า แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหม่องเก็บของไปแล้วพี่น้อง มันเต็มคักอีหลีเด้ พี่น้อยเอาขนมจีนมาไว้หม่องนี้ ใส่เนาะ เดี๋ยวพี่น้อยหมุนเข้าไปก่อน โอ้ย คือมาคักมาแน่แท้ สมบัตินางหลายคักอีหลีเด้ เจอแล้ว เจอขนมจีนแล้ว นี่คือถุงขนมจีนพี่น้อย เอาออกมาข้างนอกก่อน เวลาเอามันจะได้เอาง่ายๆ หยิบง่ายๆ พี่น้อยซื้อมาเก็บเอาไว้ในนี่ นี่จ้ะ นี่ ที่พี่น้อยซื้อมาตุนเอาไว้เนาะ เต็มถุง สองถุง ถุงนี้ยังเต็มอยู่ แต่ว่าถุงนี้เริ่มบกเบาไปแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มเอาไว้อีก เห็นบ่จ๊ะ นี่ ถุงไอ้ซื้อกับข้าวใหญ่ๆ นี่ พี่น้อยก็จะใส่ขนมจีนไว้ เส้นขนมจีนแห้ง นี่พี่น้อยมักกินเพราะว่าเส้นมันเหนียวนุ่ม แล้วก็ราคาก็บ่แพงจ้ะ ราคาก็บ่แพงเด้ ห่อหนึ่ง ตอนพี่น้อยซื้อมาห่อหนึ่งยังบ่ถึงไอ้ 1 ยูโรเลย แต่ว่าตอนนี้เท่าใดบ่ฮู้ บ่ได้ซื้อโดนแล้วนะ เก็บซื้อมาตุนเอาไว้หลายๆ ก็เลยบ่ได้ไปซื้ออยู่ร้านค้า นี่พี่น้อยจะจัดหม่องใหม่ก่อน ตู้อบซาวน่าพี่น้อย กลายเป็น ตู้เก็บของ เก็บของไอ้นางคนงาม สมบัตินางนี่หลายคัก บางเทื่อหน้าหนาวคิดอยากมานั่งในตู้อบ มานั่งอบซาวน่าให้เหงื่อออกนะช่วงหน้าหนาว มันก็มาบ่ได้เด้จ้ะคันเขามานั่งในนี่ก็ต้องงานใหญ่เลยขนของออก ขนของออกขนของเข้า มันคักโพด ตัดปัญหาบ่ต้องอบมันละ เอาเก็บไว้นี่แล้วพอซ้ำเขา ได้ย้ายออกเนาะแต่ว่ายามใดดอกว่าเขาจะย้ายออกไป แต่ว่าเขาสิออกไปหรือว่าพี่น้อยสิออกไปล่ะ เดี๋ยวเอาไปจักสองห่อ ปิดไฟ พี่น้อยเอาไปสองห่อ นี่จ้ะ ไปเฮ็ดขนมเส้นกิน ไปตำไอ้ แครอทกิน เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ ตำแครอทใส่ขนมเส้นแล้วก็จะมีหมูยอนะจ๊ะก็บ่แม่นหมูยอไก่ยอจ้ะไก่ยอของไอ้ฝรั่งเนาะค่ะเนาะซื้อมาจากประเทศเยอรมันจ้ะ อากาศก็ร้อนมื้อนี้ร้อนคัก มื้อนี้30กว่าองศา ร้อนจนอัน พี่น้อยแหลกต้อยๆบ่ตากแดดก็แหลได้จ้ะเพราะว่า มันถือกไอ้ลมถือกหยังเนาะ สร้างมันเถอะเนาะ สาวแหล่ มันมีผักก็มีแต่อันนี้ผักอะไรหยังเนาะ ผักกะหล่ำปี กะหล่ำปีกรอบๆ เสียงนกฮ้อง คือเสียงม่วนแท้เนาะอยู่ไสเนาะ แมงวันเริ่มมาแล้วพี่น้องเอ้ย มันได้กลิ่นปลาแดก กลิ่นปลาแดกหอมๆ มาแล้วแมงวัน เบิ่งแดดข้างหลังพี่น้อย แดดฮ้อนๆ ให้ว่าไอ้หญ้าที่เห็นนี่มันบ่แม่นหญ้าเด้จ้ะ มันเป็นหญ้าปลอม ให้ว่าย่างตีนเปล่าบ่ได้จ้ะ ฮ้อน คันย่างตีนเปล่าลงไปนั่นน่ะ ตีนพองเลยจ้ะ นั่งอยู่ในฮ่มนี่ยังฮ้อนเลย เมื่อวานนี้พี่น้อยไปไอ้นั่น ไปซื้อของอยู่ประเทศเยอรมัน <coughs> ว่าจะไปหาซื้อไอ้เนื้อ ซื้อหมูมาเฮ็ดไส้กรอก ไปสายโพดมันหมด เพราะว่าของอยู่นี่มันถูกกว่าอยู่เนเธอร์แลนด์นะ พวกไอ้เนื้อพวกหมูเสียมันจะถูกกว่ากัน ก็เลยได้อันนี้มา ได้อันนี้มา ได้ไก่ยอมา อยู่นี่มันหาซื้อบ่ได้จ้ะ อยู่เนเธอร์แลนด์บ่มีขาย มีแต่พวกกันตับบด ไก่ยอ ไก่บดแบบนี้บ่มี เดี๋ยวค่อยไปใหม่ <coughs> ไปแต่เช้าจักหน่อย มันยัง ของมันยังบ่ทันได้หมด ไอ้หม่องที่ไปซื้อนี่ก็บ่ได้ไกลบ้านพี่น้อยดอกจ้ะ ขับรถก็ประมาณ 20 กว่านาที เพราะว่ามันเป็นเขตชายแดนนะ ประเทศเยอรมันเป็นประเทศใหญ่จ้ะ ใหญ่กว่าเนเธอร์แลนด์หลาย ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศน้อยๆ ประเทศอันเขาเจ้า ไอ้มุมกินก่อนเด้อจ้ะ ยังว่าติ แดดมันส่อง แดดมันส่องหลังพี่น้อย พี่น้อยฮ้อน โอ้ย เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน <coughs> บ่ปานมานั่งอยู่ในประเทศไทยเอาโลด แต่ว่าในบ้านเย็นอยู่ ในบ้านเปิดพัดลม เปิดพัดลม ข้างล่างเปิดแอร์ ในบ้านเปิดพัดลมสามตัว พัดลมเพดานอันหนึ่ง พัดลมตั้งโต๊ะอีกสองตัว สำหรับของข้างล่างก็เปิดแอร์ <laughs> เปิดแอร์ทิ้งเอาไว้ ให้ความเย็นมันกระจายไปห้องลูก เพราะว่าลูกพี่น้อยเพิ่นอ่านหนังสืออยู่ข้างล่าง เพิ่นใกล้จะสอบแล้วนะ ก็เลยเปิดแอร์ให้เพิ่นเย็นๆ <coughs> ได้อ่านหนังสืออ่านหยัง จักหน่อยก็สิสอบ <coughs> ช่วงนี้ก็สิเรียนหนังสือกันหนักจักหน่อย ลูกพี่น้อย ทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย พ่ออีแม่เอ้ย ลมเย็น พอแต่หน้าฮ้อนมาก็อยากให้ถึงหน้าหนาวเร็วๆ พอแต่หน้าหนาวมาก็อยากให้ถึงหน้าฮ้อนเร็วๆ คนเฮาเนาะ แต่ว่า สำหรับพี่น้อยนะ พี่น้อยมักอากาศหนาวๆ มากกว่าหน้าร้อนเด้ แต่หน้าหนาวมันเสียคือมันปลูกผักบ่ได้ ปลูกผักกินบ่ได้ คันหน้าร้อนมันก็ปลูกผักได้เนาะ แต่ว่าสำหรับความมักก็มักหน้าหนาว มักเย็นๆ ทั้งกินทั้งไห้แล้วบัดนี้ เสียงดัง ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเวลามันขึ้นมอเตอร์ไซค์มา มาฮอดบ้านพี่น้อยน่ะ มันสิต้องเบิ้ลเครื่อง มันเบิ้ลเฮ็ดหยัง ตลอดเลย บักอันนี้ล่ะ บักเดี่ยวนี่ล่ะ บ่เคยเห็นหน้ามันดอก แต่ว่าจำเสียงรถมอเตอร์ไซค์มันได้ <laughs> ได้ยินเสียงมาตั้งแต่ไกลๆ พู้นเด้ แล้วก็จึงค่อยๆ มาถึงหน้าบ้านพี่น้อย มาฮอดหม่องนี้ยามใดมันสิเบิ้ลทุกเทื่อเลย มันสิบิด บึ้มบึ้มบึ้ม แล้วก็ไปแล้วบัดนี้ เงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนไปแล้ว กินไปกินมาก็อิ่มแล้ว ขี้มูกขี้ตาก็ไหล ขี้มูกขี้ตาก็เริ่มไหลแล้ว อากาศร้อนแล้วก็กินเผ็ดๆเข้าไปนะ เป็นหวัดก็หายหวัดได้แบบนี้ บอกกันละ บอกเดียวละ มันไปมันก็กลับมา คือจั่งมันฮู้ว่าพี่น้อยนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้าน มันเฮ็ดใส่พี่น้อย กินได้แค่นี้แหละจ้ะ อิ่มแล้ว ขอบคุณด้วยจ้ะที่มานั่งกินเป็นหมู่พี่น้อย <laughs> หรือมานั่งเบิ่งพี่น้อยกิน พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า